เบอร์หนึ่ง เด็กหนุ่มรุ่นใหม่ใส่ใจพัฒนาโปรดเลือกเป่าธนโชติรองรัฐเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเกิดลาดสวายโตลาดสวายเห็นปัญหาของลาดสวายขอโอกาสเข้ามาทำงานโปรดเลือกธนโชติรองรัฐเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งวันอาทิตย์ที่ยี่สิบสามกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก แปดนาฬิกาถึงสิบเจ็ดนาฬิกาโปรดเลือกธนโชติรองรัฐเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งคนหนุ่มรุ่นใหม่โปร่งใสพัฒนาการเลือกตั้งเป็นหน้าที่ลาดสวายบ้านเราต้องการพัฒนาโปรดเลือกเป่าธนโชติรองรัฐเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งอัธยาศัยดีเรียกง่ายใช้คล่องต้องเป่าธนโชติรองรัฐอย่าลืมเข้าคูหากาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งธนโชติรองรัฐ
ธนโชติรองรัฐ เข้ามาช่วยประสานเลือกคนทำงานประสบการณ์มากมี สมาชิกเทศบาลเลือกเป้าธนโชติคนดี
พี่น้องชาวลาดสวายเขตหนึ่งที่เคารพรักทุกท่านวันอาทิตย์ที่ยี่สิบสามกรกฎาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกเวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาโปรดออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงของท่านในการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลเมืองลาดสวายโปรดเลือกเป่าธนโชติรองรัฐเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเด็กหนุ่มรุ่นใหม่ใส่ใจพัฒนาโปรดเลือกเป่าธนโชติรองรัฐเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเกิดลาดสวายโตลาดสวายเห็นปัญหาของลาดสวายขอโอกาสเข้ามาทำงานโปรดเลือกธนโชติรองรัฐเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งวันอาทิตย์ที่ยี่สิบสามกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาโปรดเลือกธนโชติรองรัฐเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งคนหนุ่มรุ่น